สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Kingdom วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเรือรบที่น่าสนใจมากจากประเทศไทย นั่นก็คือ HTMS Wirun เรือที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพเรือไทย แม้ว่าจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกเหมือนเรือรบขนาดใหญ่อื่นๆ แต่เรื่องราวและความสามารถของเรือดำน้ำลำนี้น่าสนใจมากๆ อย่ารอช้าเรามาเริ่มกันเลยครับ HTMS Wirun คืออะไร HTMS ย่อมาจาก His Thai Majesty Ship หรือเรือของพระมหากษัตริย์ไทยส่วนคำว่าวิรุณเป็นชื่อเรือที่ตั้งตามบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ทางทะเลของไทย เรือดำน้ำลำนี้จัดอยู่ในประเภท เรือคอร์เวตซึ่งเป็นเรือรบขนาดเล็กที่มีความเร็วสูง คล่องตัวและมีอาวุธครบครันเหมาะกับการลาดตระเวนและการตอบโต้ภัยคุกคามตามแนวชายฝั่ง HTMS Wirun เป็นเรือในกลุ่มเรือคอร์เวตรุ่น รัตนโกสินทร์ซึ่งกองทัพเรือไทยสั่งสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพทางทะเลในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ เรือคอร์เวตรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ความต้องการด้านการป้องกันชายฝั่งและการปฏิบัติภารกิจในภูมิภาคอย่างมีประสิทธิภาพ พูดถึงสเปคเรือกันบ้าง HTMS Wirun ยาวประมาณ แปดสิบ เมตร มีน้ำหนักขับเคลื่อนราว หกร้อยห้าสิบ ตัน แม้จะไม่ใช่เรือที่ใหญ่ที่สุดแต่ความสามารถไม่ธรรมดาเรือถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบแปด นอต หรือประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว ในด้านเครื่องยนต์ HTMS Wirun ใช้ระบบเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ทั้งกำลังและความประหยัดน้ำมัน ช่วยให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้งเหมาะสำหรับการลาดตระเวนในระยะเวลานาน ถัดมาคือเรื่องอาวุธแม้เรือจะมีขนาดเล็กแต่ติดตั้งอาวุธที่น่ากลัวไม่น้อย เรือคอร์เวตลำนี้ติดตั้งขีปนาวุธโจมตีเรือ เป็นอาวุธหลักที่ทำให้เรือสามารถยิงเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ และสร้างความกดดันให้กับศัตรู นอกจากขีปนาวุธแล้ว HTMS Wirun ยังมีกระสุนปืนใหญ่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรที่ยิงได้ทั้งเป้าหมายบนพื้นน้ำและในอากาศ ปืนนี้มีความเร็วในการยิงสูงและแม่นยำมากนอกจากนี้ยังมีกระสุนปืนขนาดเล็กสำหรับการต่อสู้ในระยะใกล้ หรือป้องกันจากเรือขนาดเล็กที่มีความเร็วสูง อีกหนึ่งความสามารถที่น่าทึ่งคือการต่อต้านเรือดำน้ำ HTMS Wirun มีอุปกรณ์ยิงตอร์ปิโดและลูกระเบิดใต้น้ำ ทำให้สามารถตรวจจับและทำลายเรือดำน้ำที่อาจจะเข้ามาในพื้นที่ได้ ถือเป็นเรือรบที่ครบเครื่องในทุกมิติจริงๆ ในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ HTMS Wirun ติดตั้งเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยระบบเหล่านี้ช่วยในการตรวจจับภัยคุกคามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินข้าศึกขีปนาวุธหรือเรือรบอื่นๆ ช่วยให้เรือมีเวลาตอบสนองและเตรียมการป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสื่อสารและนำทางของเรือก็เป็นเทคโนโลยีล่าสุด ทำให้สามารถติดต่อประสานงานกับเรืออื่นๆ และฐานบัญชาการได้อย่างราบรื่น ซึ่งช่วยให้การปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับกองทัพเรือและพันธมิตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิผล มาพูดถึงกำลังพลกันบ้างการเดินเรือ HTMS Wirun ต้องใช้ลูกเรือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน ซึ่งแต่ละคนจะมีหน้าที่เฉพาะเจาะจง เช่นการนำทางดูแลเครื่องยนต์ควบคุมอาวุธและระบบสื่อสารการใช้ชีวิตบนเรือนั้นต้องเคร่งครัดและฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพราะความปลอดภัยและประสิทธิภาพของเรือขึ้นอยู่กับความชำนาญของลูกเรือ HTMS Wirun ไม่ได้มีบทบาทแค่เรื่องการรบเท่านั้น เรือยังมีหน้าที่ลาดตระเวนชายฝั่งและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การดูแลความปลอดภัยทางทะเลที่มีเรือพาณิชย์และการประมงจำนวนมากในน่านน้ำไทย นอกจากนี้เรือยังเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพเรือประเทศเพื่อนบ้านเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและเพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามที่เป็นอันตรายร่วมกัน เช่นการปราบปรามโจรสลัดการสกัดกั้นการลักลอบขนของเถื่อน หรือภัยธรรมชาติ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการพัฒนาและปรับปรุงเรือ HTMS Wirun ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมากองทัพเรือไทยได้ลงทุนในการอัปเกรดระบบอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้เรือยังคงมีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงแม้จะถูกสร้างขึ้นมานานแล้ว การพัฒนานี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการรักษาความมั่นคงทางทะเล และแสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นเรือรุ่นเก่า ก็สามารถรักษาความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้ด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ในแง่ของความหมายทางวัฒนธรรมชื่อวิรุณ เป็นเกียรติแก่แม่ทัพเรือที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ไทยที่ได้รับการยกย่องในความกล้าหาญและความเป็นผู้นำ การตั้งชื่อเรือตามบุคคลนี้เป็นการแสดงความเคารพและส่งเสริมให้ลูกเรือดำเนินตามค่านิยมของความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ HTMS Wirun ยังเป็นตัวอย่างของความพยายามของประเทศไทยในการพัฒนากำลังรบทางทะเลอย่างพึ่งพาตนเอง โดยมีการร่วมมือกับอุตสาหกรรมภายในประเทศในการสร้างและบำรุงรักษาเรือรบ ส่งเสริมทักษะและเศรษฐกิจในประเทศอีกด้วย ประวัติการปฏิบัติการของ HTMS Wirun แม้จะไม่เปิดเผยรายละเอียดภารกิจทั้งหมด แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเรือลำนี้มีบทบาทในหลายภารกิจลาดตระเวนและฝึกซ้อมในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคและป้องกันภัยคุกคามต่างๆ เรือยังมีบทบาทในงานมนุษยธรรมโดยเข้าไปช่วยเหลือในช่วงเกิดภัยธรรมชาติเช่น น้ำท่วมหรือสึนามิเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการช่วยชีวิตและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน สำหรับอนาคต HTMS Wirun คาดว่าจะยังคงประจำการในกองทัพเรือไทยไปอีกหลายปี พร้อมกับแผนการปรับปรุงและติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ เช่นระบบโดรนและขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆ สรุปสั้นๆ ก็คือ HTMS Wirun เป็นเรือคอร์เวตรุ่นรัตนโกสินทร์ที่ทรงพลังและครบเครื่อง ทั้งในเรื่องความเร็วความคล่องตัวและอาวุธที่หลากหลายรองรับทั้งภารกิจป้องกันชายฝั่งและช่วยเหลือมนุษยธรรม รวมถึงยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ทางทะเลของไทย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Kingdom เพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่จะพาไปดูเรื่องราวของรถยนต์ เรือเครื่องจักรและยานยนต์ทุกชนิดในโลกใบนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ